ใน อี พี ที่แล้วก็พาไปเที่ยวแคนยอนแลนด์ ชมเมซาอาร์ต แกรนด์วิวพอยต์โอเวอร์ลุก กรีนริเวอร์โอเวอร์ลุก อัพเฮเวลโดม และเชฟเฟอร์แคนยอนโอเวอร์ลุก อี พี นี้ก็จะพาไปเที่ยว Dead Horse Point State Park ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐ Utah อเมริกา สำหรับที่นี้ก็เป็นที่รู้จักว่าเป็นจุดที่มีวิวทิวทัศน์อันงดงามของแม่น้ำโคโลราโด และหุบเขาโดยรอบ ชื่อ Dead Horse Point มีความเป็นมาจากตำนานในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นเรื่องเล่าของคาวบอย ซึ่งใช้พื้นที่บนแหลมที่มีทางแคบเพียง สามสิบ หลาเป็นคอกม้าธรรมชาติสำหรับต้อนม้าป่า หลังจากคัดเลือกม้าที่ต้องการแล้ว พวกเขาก็ทิ้งม้าที่เหลือไว้ในคอก โดยไม่ได้ปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ ม้าเหล่านั้นจึงเสียชีวิตจากการกระหายน้ำ แม้จะอยู่ใกล้แม่น้ำโคโลราโดที่อยู่ต่ำลงไปประมาณ สองพัน ฟุตก็ตาม ที่เห็นบ่อสีฟ้าที่อยู่ไกลๆ นั่นก็คือเมืองโปแตสนะครับ ซึ่งเป็นเมืองโปแตสที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ในการผลิตโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้บ่อในการระเหยน้ำนะฮะ วิธีการก็คือเขาจะใช้น้ำนะครับ สูบเข้าไปชั้นใต้ดินนะฮะ เพื่อที่จะละลายแร่โพแทส จากนั้นก็จะสูบขึ้นมาสู่บ่อ ซึ่งบุด้วยไวนิล แล้วก็เติมสีย้อมน้ำเงินเข้าไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสูดดูดซับแสงอาทิตย์ และเร่งการระเหย เมื่อกระบวนการระเหยเสร็จสิ้น ก็จะเหลือแร่โพแทส ซึ่งเป็นผลึกอยู่ในบ่อ ซึ่งจะถูกเก็บโดยเครื่องจักรขนาดใหญ่ และนำมาเป็นปุ๋ยในการเกษตรต่อไปนี่ก็เป็น Dead Horse Point Overlook ซึ่งเป็นจุดชมวิวหลักของอุทยาน สามารถมองเห็นแม่น้ำโคโลราโดที่คดเคี้ยวผ่านหุบเขาที่ลึก สองพัน ฟุต และสามารถเห็นวิวของอุทยานแคนยอนแลนด์ในระยะไกล ซึ่งที่นี่เหมาะสำหรับการชมพระอาทิตย์ทั้งขึ้นและตกดิน เส้นทางเดินป่าของที่นี่ก็มีอยู่ สาม trail นะครับ อันที่หนึ่งก็คือ East Rim Trail นะครับ ซึ่งเป็น trail ระยะ สอง ไมล์หรือประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร นะครับ เป็นทางเรียบง่าย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ อันที่สองคือ West Rim Trail อันนี้จะมีระยะทางไกลขึ้นคือ สามจุดห้า ไมล์หรือประมาณ ห้าจุดหก กิโลนะครับ สามารถเห็นจุดชมวิวหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Shafer Canyon Overlook หรือว่า Rim Overlook ส่วนอีก trail นึงก็คือ Big Horn Overlook นะครับ เส้นทางนี้มีระยะทาง สองจุดห้า ไมล์หรือ สี่ กิโลเมตรนะไปกลับ Dead Horse Point ยังมีชื่อเสียงในการดูดาว เพราะว่าได้รับการรับรองจาก International Dark Sky Park นะครับ ในปี สองพันสิบหก นะครับ ให้เป็นสถานที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับการดูดาว และทางช้างเผือกนะครับ เนื่องจากว่าเป็นท้องฟ้าที่มืดสนิท ปราศจากแสงรบกวน จึงมองเห็นดวงดาวได้อย่างชัดเจน
นี่เขาเรียกว่า Dead Horse Dead Horse Point Overlook จะเห็นเส้นทางที่ก็บอกถึงเวลาเนี่ยเอาม้ามาปล่อยเพราะว่าขาดอาหารนะ ไม่มีอาหารให้ เราจะเห็นแม่น้ำสีเขียวโค้งเป็นนี่ สวยงามมาก ถ้าอากาศดีๆ จะยิ่งสวย
คืนนี้เราพักที่ My Place Hotel Moab นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมกึ่งอพาร์ตเมนต์นะครับ มีครัวนะครับ เราจึงได้ไปช้อปปิ้งที่ City Market นะฮะ ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเมือง Moab นะครับ เพื่อหาวัตถุดิบมาทำอาหารกินกัน เพราะว่าเรามีเวลาอยู่ที่นี่ถึงสองคืนนะครับ เมนูวันนี้ก็คือสเต็กอันเลิศรสจากฝีมือพี่อ้อย เป้าหมายต่อไปของเรานั่นก็คือ Arches National Park ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่สำคัญในทริปนี้นะครับ พวกเราออกจากโรงแรมตั้งแต่หนึ่งโมงเช้า เพื่อที่จะได้ชมแสงสวยๆของ Arches National Park นะครับ ในการเที่ยวที่นี่นะครับ จะต้องเสียค่าเข้าอุทยานประมาณ สามสิบ ยู เอส นะครับ แต่เนื่องจากว่าเรามี American Annual Pass จึงไม่ต้องเสียแต่ประการใด สำหรับผู้ที่จะลุยเที่ยว National Park ทั่วอเมริกา แนะนำว่าให้ซื้อ Annual Pass นะครับ ซึ่งคุ้มมากๆ แปดสิบ ยู เอส ใช้ได้เป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ และในการเที่ยว Arches National Park เราจะต้องไปลงทะเบียนนะครับ เราก็จะต้องตอบคำถามนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เช็คว่ามีใครบ้างที่เข้าไปในอุทยาน Arches National Park ก็เป็นหนึ่งในสามของจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของเมือง Moab นะ ซึ่งนอกเหนือจากที่เราไปเที่ยวมาแล้วนั่นก็คือ Canyonland แล้วก็ Dead Horse Point State Park นะครับ ซึ่ง Arches National Park ก็อยู่ห่างจากเมือง Moab เพียง แปด ไมล์เท่านั้นเองนะครับ จากผ่าน Visitor Center เข้าไปนะก็จะเห็นรูปร่างหินประหลาดๆมากมายนะครับ ที่อยู่ทางเข้าอุทยาน ไม่ว่าจะเป็น Three Gossip Sheep Rock นะหรือว่าเป็น Three Penguin นะครับ รวมทั้ง Courthouse Tower นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Park Avenue นะซึ่งเป็นรูปร่างหินประหลาดๆที่อยู่ตรงปากทางของอุทยานเท่านั้นเอง ที่เราจะเที่ยวจุดแรกก็คือ Skyline Arch Trail นะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลฮะ นิดเดียวประมาณร้อยเมตร จากทาง นี่ก็เป็น Skyline Arch นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ Skyline Arch ก็มีหินรูปร่างแปลกๆ ตลอดนะ สมาชิกเดินด้วยความแข็งแรงนะ ตอนนี้ใจสู้ชูสองนิ้ว นี่ฮะ leader ของเรานะครับ leader ของเรา สดชื่นมากอากาศตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะ